กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีเพื่อนๆชาว MapleStory Evolution ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเลือก buff ในแดน Chaos นะครับ ว่าเลือกยังไงจะทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือก buff เป็น buff คู่นะครับ ที่เป็นรูปลิงคล้ายๆรูปลิงนะฮะ ซึ่งมันจะบวก พลัง โจมตีแล้วก็ค่า crit damage นะฮะ ซึ่งถ้าเรามี 1 อันมันจะบวกค่า crit damage 10% นะครับ ถ้าเกิดมี 2 อันก็จะเพิ่ม ค่า Attack Power ด้วยอีก 20% นะครับ หรือจะเป็น buff นี้ก็ได้ครับ ลด def ของ monster 5% นะฮะ ลดพลังป้องกันนะครับ นี่ครับ เป็น buff ตัวนี้นะฮะ ที่เพิ่ม crit damage แล้วก็ค่า Attack Power นะครับ ควรจะมี 2 อันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ buff อันที่ 2 นะครับ มันจะเพิ่มค่า rage นะฮะ เพิ่มค่า regenerate ให้เรานะฮะ ใน 8 วินะครับ เราจะสามารถใช้ ulti ได้ประมาณ 3 รอบนะครับ ถ้าไม่ตายของเรานะฮะ ทำให้เราสามารถเคลียร์ด่านได้รวดเร็วขึ้นนะครับ กระโดดมาเลยแล้วก็กด ulti เลยนะฮะ มันจะใช้ได้ประมาณ 3 รอบนะครับ ถ้าเกิดไม่โดน monster ลดค่า rage ของเราหรือว่า
ตอนนี้พลังโจมตีผมอยู่ที่
ป้องกันการ regen ของเรานะครับ
985,000 นะ
เราก็จะสามารถเคลียร์ด่านได้ค่อนข้างจะรวดเร็วขึ้นนะฮะ ซึ่งในระดับที่ 9 เนี่ยมันจะเป็น monster ที่ลดค่า regenerate ของเรานะฮะ แล้วก็ ป้องกันการ regenerate ของเราด้วยนะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านที่ยากมากเลยนะฮะ อันนี้คือผมพลาดนะครับ คือโดดเข้าไปอย่างนี้คือโดนห้าม regenerate ทันทีเลย แนะนำว่าถ้าเจอด่านนี้ให้ กดปิดก่อนนะฮะ กดปิด auto การเดินแล้วก็ auto ulti นะครับ แล้วก็เดินไปที่ระยะที่เราสามารถ ulti ได้โดยที่เราไม่ต้องไปปะทะ monster นะ ห้ามเข้าไปใกล้มันนะครับ ไม่งั้นมันจะปิดการ regenerate ของเราทันทีเลย เนี่ยประมาณเนินภูเขาตรงนี้ฮะ เดินเข้ามาแล้วกด ulti รัวๆไปเลยครับ3รอบนะครับ เคลียร์ไปก่อนนะครับ มันจะทำให้ monster เหลือน้อยแล้วเราจะเคลียร์ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆ blink กระโดดหลบเอานะครับ กระโดดหลบไปมานะฮะ อย่าให้มันตีโดนเรานะครับ ก็จะทำให้ป้องกันการ ห้าม rage ได้นะฮะ ห้าม regenerate นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมพลาดนะครับ โอเค งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ